สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับท่าดลวรรณพัฒน์มาพร้อมกับเราราชาแทรกเตอร์นะครับ วันนี้มีแทรกเตอร์รุ่นใหม่นะครับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5228 เนาะวันนี้จะพาท่านผู้ชมหรือพา FC นะครับดูแทรกเตอร์รุ่นใหม่เนาะนะครับวันนี้เรามาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้านะครับเป็น FD 187F แล้วนะครับใบมีดรุ่นใหม่มาพร้อมกับ front guard ตัวใหม่ เนาะ front guard ตัวนี้นะครับออกแบบมาเพื่อลดเสียงและก็มีความแข็งแรงมากโดยการจับยึดนะครับใช้น็อตหรือว่าใช้โบลต์ตัวที่ใหญ่มากนะครับมาดูใกล้ๆกันเลย นะครับใบมีดรุ่นใหม่รุ่นนี้เนาะนะครับเดี๋ยวพูดถึงใบมีดก่อนแล้วกันนะครับเขาออกแบบมาให้เป็นสีดำตัดกับสีส้มเนาะนะครับกระบอกใบมีดหรือว่ากระบอกไฮดรอลิกนะครับจะเป็นสีดำ นะครับทำให้มองดูแล้วดูดุดันมากเลยนะครับ รูปโฉมนะครับ ออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับเป็นไฟแบบ LED นะครับก็คือมีระบบเป็นไฟ daylight ด้วยนะครับเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจไฟจะติดอัตโนมัตินะครับ <coughs> เดี๋ยวเปิดดูปึ๊บ ติดแล้วเนาะนะครับตัวนี้ก็จะเวลาเราวิ่งบนถนนเนาะจะช่วย ในการมองเห็นได้ชัดเจนนะครับของเพื่อนร่วมเดินทางนะครับของเราก็จะ มีความปลอดภัยในการเดินทางมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว รูปแบบฝากระโปรงก็ออกแบบใหม่นะครับออกแบบใหม่ให้ส่วนระบายความร้อนนะครับของกระจังหน้านะครับ เป็น มีช่องระบายความร้อนถึงด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ฝากระโปรงเปิดง่ายนะครับไม่ต้องถอด front guard เหมือนรุ่นก่อนแล้วนะครับแค่ดึงปึ๊กเนี่ยขึ้นเลยชึบนะครับ ออกแบบง่ายนะครับเนี่ยเราดูตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยเขาจะทำเป็นช่อง ระบายนะครับเป็นช่องระบายอากาศทั้งหมดเลยนะครับลงมาจนถึงข้างล่างนี้เลย นะครับก็คือจะเพิ่มในเรื่องของการระบายความร้อนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ เนาะแล้วก็ในส่วนของเพิ่มเติมก็คือในส่วนของชุดกรองอากาศนะครับ มาดูนะครับชุดกรองอากาศเนี่ยเขาจะใส่เซ็นเซอร์ จับนะครับใส่เซ็นเซอร์จับแล้วก็จะแจ้งเตือนเมื่อเวลากรองอากาศสกปรกนะครับเขาจะแจ้งเตือนการทำความสะอาดของไส้กรองอากาศนะครับไปโชว์ที่แผงหน้าปัด นะครับ เนาะแล้วก็ในส่วนของท่อไอเสียนะครับทุกคนดูนะครับ ท่อไอเสียตัวนี้นะครับจะลดปัญหาเรื่องความร้อนและก็ควันนะครับที่ย้อนกลับไปหาผู้ขับนะครับได้ดีมากเนาะ นะครับเพราะว่าเราทำเขาทำให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็มี ปาดมุมองศานะครับเพื่อให้ไอเสียมัน พุ่งออกไปด้านนอกได้อย่างสะดวกนะครับทีนี้ไอเสียก็จะไม่ย้อนกลับไปหากับผู้ขับขี่ นะครับ เนาะแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์มาดูฝั่งนี้ครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็ออกแบบใหม่นะครับ เป็นฝาสูบ ที่ดั้งเดิมมี 8 วาล์วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ Direct Injection นะครับ ก็เขาก็เปลี่ยนมาเป็น 16 วาล์วแล้วนะครับ ก็คือสูบ 1 มี 4 วาล์วนะครับ ID 2 I เสีย 2 เนาะทำให้เพิ่ม อัตรากำลังอัดนะครับ เข้าไปในชุดกระบอกสูบ เนาะนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนแปลงก็จะเอาหัวฉีดเข้าไปไว้ในฝาครอบวาล์วนะครับ คล้ายๆกับเป็นแทรกเตอร์พวกรุ่น M นะครับ M ใหญ่ๆนะครับเขาก็จะทำกันประมาณนี้ นะครับคราวนี้ก็เรื่องของ กำลังแรงม้าก็เพิ่มขึ้นมาถึง 2 แรงม้าแล้วนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ L50 ตัวเดิม นะครับ ทีนี้ผมลองขับดูแล้วนะครับ ในส่วนของกำลังเครื่องยนต์บอกเลยว่ารอบมาเร็วจริงนะครับ ทดลองขับได้เนาะนะครับ ติดต่อเราหจก.ราชาแทรกเตอร์ ต่อมานะครับ มาดูที่ตัวคันโยกต่างๆเนาะนะครับ คันเร่งมือนะครับคันเร่งมือก็มีเหมือนเดิมเนาะชุดเบรกเบรกล้อหลังขวาล้อหลังซ้ายนะครับ ตัวล็อกเบรกนะครับ ดูตัวนี้เขาก็ออกแบบกลไกมาเป็นแบบใหม่เนาะ นะครับคันโยกใบมีดล็อกกันฟรีนะครับ ตัวปรับอัตราการตกของอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังเนาะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันโยกผันคันโยกอุปกรณ์ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันโยกเกียร์ของ PTO เนาะนะครับ ก็ยังคงไว้ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วตัวที่เปลี่ยนใหม่ก็คือชุดเบาะนะครับ ชุดนี้เองนะครับ เบาะตัวนี้จะดูใหญ่ขึ้นเนาะ นะครับ ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งที่รองรับสรีระได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ สามารถปรับได้นะครับ มีรูสลักนะครับ มีรูสลักให้สามารถปรับได้ถึง 5 ระดับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดคันโยกฝั่งโน้น มาดูฝั่งซ้ายเนาะนะครับ ฝั่งซ้ายก็เกียร์นะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็เป็น Synchromesh Shuttle นะครับ ก็เปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องหยุดรถให้สนิทสนิทนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นคันเหยียบคลัตช์เนาะ แล้วก็ เกียร์ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ คันโยกเกียร์ เต่ากระต่ายนะครับ ก็จะอยู่ด้านซ้าย นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ปรับเปลี่ยน ที่เป็นจุดเด่นขึ้นมาเลยก็คือในส่วนของเกียร์หลักนะครับ เกียร์ 1 2 3 4 ตัวนี้เขาให้มาเป็นเกียร์ Synchromesh ทุกเกียร์นะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องหยุดรถให้สนิท นะครับ ก็คือทำให้ทำงานคล่องตัวมากขึ้น เวลาเราต้องการเปลี่ยน ความเร็ว นะครับ หรือว่าเวลาที่เราวิ่งออกถนนนะครับ เราอยากจะทดเกียร์จากเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4ได้เลยนะครับ ไม่มีเสียงดังไม่มีผลเสีย นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเดิมก็คือคล่องตัวกว่ารุ่นเดิมอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวเบาะนอกจากจะใหญ่ขึ้นแล้วเขายังทำเป็นสปริงซับแรงกระแทกมานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป test ให้ดู <coughs> โอ้ใหญ่นั่งสบายนะครับ ด้านข้างเขาจะทำมาโอบตัวคนขับนะครับ ไม่ว่าคุณจะตัวใหญ่แค่ไหนก็ รับสรีระแน่นอนนะครับเนี่ยเวลามีแรงกระแทกเห็นไหมเขาจะมีสปริงรับ นะครับ ก็คือนุ่มนวลขึ้นมานะครับ นุ่มนวลขึ้นมาลดอาการเมื่อยล้าของคนขับได้ เพิ่มขึ้นนะครับ เรามาดูในส่วนของแผงหน้าปัดนะครับ แผงหน้าปัดก็ยังคงรูปแบบนะครับ เหมือนคล้ายๆรุ่นเดิมเนาะนะครับ แต่ว่ามีส่วนที่เพิ่มเติมมาก็คือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะครับตัวนี้ก็เป็นสัญญาณไฟ สัญญาณแรงดันนะครับ สัญญาณไฟแรงดันน้ำมันเครื่อง สัญญาณ ไฟชาร์จนะครับ มีเกจวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิง เข็มวัดรอบการทำงานเลขชั่วโมง การทำงานนะครับ ของเครื่องยนต์เนาะ แล้วก็มีเกจความร้อนนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ มันจะมีไฟเตือนให้ทำความสะอาดไส้กรองอากาศเตือนขึ้นมานะครับ เวลาที่ไส้กรองอากาศมันสกปรกเนาะนะครับ เราก็จะได้ไป เป่ากรองนะครับ ไปทำความสะอาดหรือไปตรวจสอบดูนะครับ ว่าไส้กรองมันอุดตัน อะไรหรือเปล่านะครับ ก็จะช่วย ในการบำรุงรักษาได้ดีขึ้นนะครับ คราวนี้นะครับมา ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ขนาดที่ 48 ลิตรเนาะนะครับ คราวนี้ก็เติมน้ำมันเต็มถังก็ทำงานได้ยาวๆเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลา ในการ ต้องมาเติมน้ำมันเพิ่ม มาดูส่วนท้ายนะครับ เริ่มต้นที่ตัวสปอตไลท์เนาะนะครับสปอตไลท์เขาทำเป็นสปอตไลท์ตัวใหม่มานะครับ เป็น LED เนาะนะครับ คุณสมบัติของตัวสปอตไลท์ LED ก็คือเขาไม่สะสมความร้อนนะครับ แล้วก็ให้แสงสว่างที่มากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สปอตไลท์ทำงานตอนกลางคืนได้อย่างยาวๆเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของกล่องเครื่องมือเขาก็ยังมีปลั๊กไฟนะครับ มีปลั๊กไฟเป็นปลั๊กลอยนะครับ 12 โวลต์ต่อมาให้ตรงนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ อยู่ตรงนี้นะครับตรงปลายนิ้วผมเนี่ยนะครับเขาก็ต่อลอยมาคล้ายๆกับตัว L50 นั่นแหละนะครับ ก็เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 60 วัตต์ นะครับ เราก็สามารถต่อพ่วงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆได้เลยนะครับ แล้วแต่ เราจะใช้ไม่ว่าจะเป็น จะต่อพ่วงชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ หรือว่าจะเป็นพัดลม หรือว่าจะเป็นอะไรกิ๊กๆก๊อกๆแล้วแต่เรานะครับ ขอให้อยู่ในกำลังวัตต์ แล้วก็ในส่วนของแขนยกนะครับ ก็ยังคงความบึกบึนไว้เหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นจากดูที่แขนยกก้านยกนะครับเนี่ยเขาทำมาก็ยังคงความแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ลดสเปคอะไร แต่ในส่วนที่เป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ เขาเสริมความหนาของ หูยึดตัวยูโซ่แขนลากนะครับ ให้มีความหนาขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือจาก รุ่นเดิมที่ทำมาเป็นสลักใหญ่อายุการ อยู่แล้วก็ยาวนานขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือความแข็งแรงบึกบึนในส่วนของ ตัว L5228 รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็ยังคงโครงหลังคานิรภัยนะครับ ก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เวลารถพลิกคว่ำโครงหลังคาก็จะไม่เสียรูปนะครับ ก็ช่วยในการ ป้องกันผู้ขับขี่ไม่ให้ประสบอุบัติเหตุ โดนรถแทรกเตอร์ทับเวลารถคว่ำนะครับ แล้วก็ยังมีเข็มขัดนิรภัยเนาะ เมื่อกี้ผมก็ลืมพูด แต่ว่าเราก็เห็นกันเยอะแล้วล่ะ นะครับ สำหรับแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับ เราก็ให้การรับประกันอยู่ที่ 2 ปีหรือ 1,500 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานได้เลยว่าเราดูแล บริการหลังการขายได้อย่างดีเยี่ยมนะครับและในส่วนหลังการขายก็เราก็ยังมี KM Package นะครับที่ดูแลให้ลูกค้าเนาะตลอดอายุการใช้งานในช่วง 600 ชั่วโมงหรือ 1 ปีนะครับ ลูกค้าไม่ต้องมาจ่ายค่าน้ำมัน ไม่ต้องมาจ่ายค่าไส้กรองต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็คือศูนย์บริการเราจะจัดเตรียมไปให้ลูกค้าเลยนะครับ ในช่วงตั้งแต่การเปลี่ยนถ่ายครั้งแรกที่ 50 ชั่วโมงไปนู่นแหละจนถึง 600 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยังมีการบริการติดตามนะครับ ติดตามดูแลรถของท่านเนาะ ในช่วงระยะเวลาที่ 1 ก็คือปีที่1นะครับเป็นจำนวน 3 ครั้ง แล้วก็ปีที่ 2 อีก 2 ครั้ง แล้วก็ยังมีเบิ้ลขึ้นไปอีกก็คือปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 อีกปีละ 2 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูแลกันยาวๆเลย นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ รีวิวแทรกเตอร์รุ่น L5228 เนาะถ้าหากว่า FC ท่านใดนะครับ อยากจะติดต่อขอทดลองขับนะครับ ติดต่อ ทักเข้ามาในกล่องข้อความได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามีรถสาธิตไว้ให้ท่านลองไว้เรียบร้อย นะครับ รับรองว่าได้ขึ้นขับ อารมณ์ท่านจะต้องเปลี่ยนไปแน่นอน นะครับ รอบเครื่องมาเร็วจริงเนาะตัวนี้ผมการันตีและย้ำให้เลย นะครับเอาถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ให้เพื่อนดูเยอะๆนะครับสำหรับผมธนดลก็ขอสวัสดีครับ